โยฮัลโหลกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมชาว Shinobi Life ทู ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ด Shinobi Life ทู อีกแล้วนะครับ เป็นโค้ด เก้าสิบ spin นะครับ ความจริงมันอัปเดตมาได้สองวันแล้วแหละนะ แต่ผม ไม่ได้ไม่ได้ทำนะครับ <laughs> ไม่ได้อัปโหลดลงเลยนะครับอ่ะ ยังไงก็ตามแต่นะครับ มามาแจกกันเลยดีกว่านะครับ มีแค่โค้ดเดียวนะครับอ่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างอะแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สุ่มเกณฑ์ใครฆ่าเวลาไปแล้วกันนะครับบ่นแบบเบาบางคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> คือ ผมมีความคิดนะครับ มีมีสิ่งที่อยากได้แหละ มีความคิดที่ที่จะกลับมาหามันอีกครั้งแล้วนะครับ คือสิบหางนะครับสิบหางเป็นอะไรที่ผมอยากได้มากเลยนะ อยากได้ตั้งแต่ มันอัปเดตเข้ามาใหม่ๆตั้งแต่สมัยผมอยู่แรงเอฟนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ หาจนท้อนะครับ มีความคิดว่าว่าจะกลับมาหาอีกแล้วนะ เฮ้ย เนตรนี้ดีนะครับเนี่ย เนตรจุตินะครับ ใช้ดีนะ แนะนำไม่หากันมาใช้นะครับ ออกไม่ยากนั่นแหละ สุ่มแบบไม่มีเป้าหมายเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วกันนะ มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่หรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ นี่คือมันมันหมดเวลาไปแล้วใช่ไหมครับ พวกนี้คือหมดเวลาไปแล้วเนาะ เออ น่าจะหวังอันนี้แหละ อันนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้งครับเนี่ย น่าจะใหม่สุดแล้ว ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ทำไมเขาต้องทำระบบ limited ออกมาด้วย เกมใคร limited ทำไปเพื่ออะไรนะครับ หาตังค์หรือว่ายังไง ถ้าคุณดวงไม่ดี คุณอยากได้คุณก็ต้องซื้ออะไรประมาณนี้เหรอ ซึ่งมันมันเป็นไปได้ยากอะที่จะสุ่มได้นอกจากจะแบบ นะ อาศัยพึ่งดวงอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับเนี่ยหนึ่งทับร้อยห้าสิบนะครับ เต็มเต็มมันคือหนึ่งทับสามร้อยนะครับ แล้วประเด็นคือไอโอกาสหนึ่งทับสามร้อยเนี่ย ไม่ได้แปลว่านะครับ คุณมี เนี่ย spin สามร้อย spin นะครับ สุ่มครบนะครับ สุ่มครบ spin สามร้อย spin คุณจะได้มานะครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ มันแค่โอกาสเกิดนะครับ โอกาส drop เฉยๆนะครับ เนี่ยส่วนความเป็นจริงก็แบบนี้นะครับ <laughs> สิ่งที่ได้มานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมจะบ่นที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ มันเป็นระบบที่แบบแบบต้องเติมอะ ต้องเติมคุณต้องเติมอะคุณถึงจะแบบ เล่นได้สะดวกสบายขึ้นอะ แต่มันก็แบบไม่ได้หนีห่างอะไรกันขนาดนั้นนะ แค่มันคนเติมไม่ได้เปรียบจะเห็นได้ชัดเลยอะ อย่างแรกคือ เนี่ย ถ้าคุณมีเงินเติมเนี่ย คุณจะสามารถสุ่มสปินได้แบบเนี้ย เห็นเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย มันจะสุ่มได้แบบเร็วขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่มี game pass อะ คุณต้องรอประมาณ หนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ คุณถึงถึงจะกดได้อะ และอีกอย่างหนึ่งคือโอกาสการ drop นะครับ คุณซื้อคูณสองอะ โอกาสการ drop ของคุณจะลดลงด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการเก็บเวลนะครับ มันจะมีคูณสอง อี เอ็กซ์ พี แล้วแล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เราเปิดได้สี่ช่องนะครับ เราสามารถเก็บเวลเกณฑ์ใครได้ หลายๆอันพร้อมกันได้นะครับ นี่ยังไม่รวมเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะครับ เอาไว้วาร์ปหาของนะ ซึ่งคนที่ที่ไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี อ่ะ แทบจะแบบหมดหวังเลยนะครับ แล้วดูของแต่ละอันเนี่ยนะครับ ออกมา หนึ่งทับแปดสิบ หนึ่งทับเก้าสิบ นะครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ที่คนไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี จะมาแบบ นะ มีโอกาสเก็บของพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูสักหน่อยแล้วกัน เนี่ย อย่างของใหม่ๆเนี่ย ของใหม่ๆที่มีเข้ามาก็ ใช่ว่ามันจะหาได้ง่ายๆเนี่ยครับ หลายอันผมหาแล้วก็ยังยังไม่เจอเหมือนกัน ขนาดผมมีเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็นั่งหาแบบ หาแบบสมบุกสมบันน่ะ หาแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ อ่ะ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะครับ ถ้าคุณมีเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี อ่ะ คุณจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งเลยคือหาของนะครับ การหาของอ่ะ มันจะง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปแย่งกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ แล้วก็ไม่ต้องลุ้นด้วยว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะครับ และอีกอย่างคือสัตว์หางอ่ะ สัตว์หางจะหาง่ายนะครับ สัตว์หางพวกดาบพวกอะไรพวก คาถาต่างๆนะครับ ถ้าไม่เจอก็วาร์ปหาไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าไม่มีเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี อ่ะ คุณต้องแบบมานั่งรอนะครับ นั่งรอเซิร์ฟปกติอ่ะ นึกออกปะ ว่ามันต้องลุ้นอ่ะ มานั่งลุ้นว่ามันจะเกิดหรือเปล่า ถ้ามันเกิดมาต้องต้องแบบมาแย่งชิงกับชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกนะครับ ซึ่ง ก็มีคนรอเหมือนกันนะครับ ก็มีคนรอแบบ รอมามาใช้เหมือนกันครับ มาใช้บริการเซิร์ฟปกติเหมือนกันนะครับ นี่แหละคือความความต่างชั้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ของแต่ละชิ้นนะครับ ไหนวะ อ่ะ ยกตัวอย่างดาบแล้วกันนะครับ เนี่ย อย่างอันนี้เนี่ย ดาบอันนี้นะครับ เนี่ย อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย โอกาส drop มันนะครับเนี่ย หนึ่งทับหกสิบนะครับ ถ้าคุณไปเล่นแบบตามเซิร์ฟปกติเนี่ย อย่างแรกเลยที่คุณคุณต้องหาคือคุณคุณต้องทำใจนะครับ คุณต้องไปหาจุดเกิดมันก่อนแหละอย่างแรกนะ คุณต้องไปหาจุดเกิดมันนะครับ อ่ะสมมุติว่ามันเกิดตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามันเกิดเอ่อ ตรงนี้แล้วกัน <coughs> เอ้ย ไอ อ่ะสมมุติว่ามันเกิดตรงนี้นะครับ แล้วไอ้โอกาสหนึ่งทับหกสิบเนี่ยนะครับ เนี่ยมันเกิดเวลา หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ เวลานี้อ่ะคือคุณคุณต้องมารอก่อนแล้วสักสักสองสามนาทีคือคุณต้องมารอตรงนี้แล้วถ้าเป็นเซิร์ฟปกตินะ ต้องมาแย่งกับชาวบ้านชาวเมืองกันแล้วนะครับ ถ้ามันเกิดจริงๆในกรณีที่มันเกิดจริงๆนะ แล้วการรอนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะได้แบบรอแบบสงบนิ่งๆเนี่ยคือคุณต้อง ไป fighting ไปต่อสู้กับชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกนะครับ บางคนเขาแบบหมั่นไส้เราก็มาตีเรานะครับ ฆ่าเรานะ นั่นเลยครับ ถ้ามันถ้ามันเกิดก็ดีนะครับ แต่แต่ถ้ามันมันไม่เกิดก็ก็นะ คือก็ต้องวนหาอยู่เรื่อยๆไอ้หนึ่งทับหกสิบเนี่ยมัน มันยากนะ เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย อันนี้คือผมผมหามาแล้วนะ ผมหาเป็นเดือนแล้วยังไม่เจอเลยนะครับ สำหรับใครที่ คิดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าหยุดฝันนะครับ อยากได้อะไรก็หาต่อไปนะครับ นี่แหละ ที่ผมจะบอกคือมันมันมันไม่แฟร์สำหรับผู้เล่นแบบสายฟรีอะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย ไปละ